สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับก็ลงให้ทั้งหมด3สูตรนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง3สูตรดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขที่จะออกในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะครับก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับสูตรคำนวณนี้มันก็มีครบทุกตัวนะครับ3สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมชอบนะครับผมก็เลยเลือกมา ก็ได้แต่หวังว่ามันจะตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่1เนี่ยหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่น4ครั้งนะครับบวกหลักพันบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักพันบวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี่นะครับก็ เอาหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกร้อยบน4ครั้งนะครับบวก10บนบวกหน่วยบน2ครั้งนะครับบวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวก3คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก89นะครับ สูตรทั้ง3สูตรงวดแรกคำนวณได้เลข9เหมือนกันหมดนะครับ เลข9เลข9เลข9แล้วก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ถูกงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลข1เหมือนกันทั้ง3สูตรนะครับผลรางวัลออก2 1เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้4ได้6ได้4มี4กับ6นะครับผลรางวัลออก4 6ก็มาครบทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข2เลข2แล้วก็เลข8ก็จับคู่28หรือ82นะครับผลรางวัลออก28งวดนี้ก็มาครบเลยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข9เลข9เลข9งวดนี้ได้ตัวเดียวเหมือนกันหมดนะครับ ออก94เข้าหลัก10นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข7เลข7แล้วก็เลข7เหมือนกันอีกนะครับ ออก37นะครับเข้าหลักหน่วย แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข9นะครับ เลข9เลข5แล้วก็ผลรางวัลออก59ก็มาครบนะครับแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข0 แล้วก็เลข0เลข0งวดนี้ได้ตัวเดียวเหมือนกันทั้ง3สูตร ผลรางวัลออกเบิ้ล00นะครับก็มาครบเลยนะครับแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข2เลข2เลข3งวดนี้ก็จะจับคู่ได้2 3หรือ3 2ผลรางวัลออก3 2ก็ถูกทั้ง3สูตรนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับสูตรที่1คำนวณได้เลข8สูตรที่2คำนวณได้เลข3สูตรที่3คำนวณได้เลข3ก็จะได้8กับ3จับคู่ก็8 3 3 8แล้วผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดออก38นี่ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับมาครบทั้งหลัก10หลักหน่วย คราวนี้มาดูตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับตัวเลขผมคำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับสูตรแรก ได้เลข0นะครับ ได้เลข0จะมาหรือเปล่ามาดูนะครับวิธีการคำนวณนะครับมาดูนะครับ หลักแสนนี่บวกกัน2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักหมื่นนี่4ครั้ง4 8 32บวกหลักพันเลข7บวกหน่วยบนเลข1บวก10ล่างเลข3บวก10หน้าครั้งที่1เลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข0แล้วบวก10ท้ายครั้งที่2เลข4บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข7ตำแหน่งสุดท้ายบวก5บวก5คงที่นะครับผม เช็คตัวเลขนิดนึงเนาะ2 4 8 3 2บวก7บวก1บวก3บวก3บวก6บวก0บวก4บวก7บวก5ครบนะครับ2บวก3 2ไป3 4 34บวก7 41 41บวก1 42 42บวก3 45 45บวก3 48 48บวก6 54 54 58 58บวกอีก7 65 65ก็70นะครับ สูตรที่1คำนวณได้เลข0นะครับก็คือตัวแรกที่ ผมวงเอาไว้นั่นเองนี่นะครับได้เลข0ก็ตรงกันนะครับตรงกันนี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ส่วนสูตรที่2คำนวณได้เลข9เลข9นะครับจะมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับมาดูวิธีการคำนวณที่ได้เลข9นะครับ หลักแสน2ครั้ง1บวก1ได้2หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง8 8 16บวกหลักพันเลข7บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข3บวก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง0บวก0ได้0บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง5บวก5ได้10บวก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้ง3 4 12แล้วบวก1คงที่ 1บวก1ได้2 8 8 16บวก7บวก3บวก8บวก0บวก10 3 4 12บวก1ครบนะครับ2บวก6ก็18 18บวก7 25 25บวก3 28 28บวก8 36 36เป็น46 46 47 48 48 49 59นะครับได้5 59ได้เลข9เป็นเลขเด่นตัวเดียวในสูตรที่2ก็คือตัวที่ผมวงเอาไว้นะครับนี่เลข9ส่วนสูตรที่3คำนวณได้เลข1นะครับได้เลข1มาดูวิธีการคำนวณนะครับ เอาหลักแสนนี่บวกกัน2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักหมื่น2ครั้ง8 8 16บวกหลักร้อยบนนี่4ครั้งนะครับ2 4 8บวกหลัก10บน1ครั้งเลข2บวกหน่วยบน2ครั้ง1บวก1ได้2บวก10ล่างเลข3บวก10หน้าครั้งที่1เลข3บวก10หน้าครั้งที่2เลข2สูตรบวก3คงที่ ผมเช็คตัวเลขนิดนึงนะครับ1บวก1ได้2 8บวกกัน2ครั้งได้16 2บวกกัน4ครั้งได้8บวก10บนเลข2บวกหน่วยบน2ครั้ง1บวก1ได้2แล้วบวก10ล่างเลข3บวก10หน้าครั้งที่1 3บวก10หน้าครั้งที่2 2บวก3คงที่ครบนะครับ2บวก16ได้18 18บวก8 26 26 27 28 29 30 30 33 33บวก3 36 36 37 38 38มาบวกอีก3 41นะครับ ได้เลข1สูตรที่3ได้เลข1นะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับ สถิติย้อนหลังทั้ง3สูตรมันก็เข้าดีหมดเลยนะครับ แต่ในงวดวันที่1ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าแบบ ที่ทำให้ดูหรือเปล่านะครับหรือจะมาเพียงแค่สูตรใดสูตรหนึ่งหรืออาจจะหลุดทั้ง3สูตรก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าถามความคิดส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า3ตัวนี้ น่าจะมีในเลขท้าย2ตัวล่าง นะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งหรืออาจจะมา2ตัวก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่มีแน่ๆนะครับตัวหนึ่งนะครับมีแน่ๆตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับจะเป็น0เป็น9เป็น1เนี่ยผมก็เลยเลือก3ตัวนี้มานะครับ แต่จะให้เลือกตัวเดียวมันก็ยากนะครับอันนี้ผมเผื่อไว้สัก3ตัวแล้วกัน0 9 1คาดว่าจะมานะครับหลักใดหลักหนึ่งนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอา ไปดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับถ้าชอบก็เลือกเอานะครับถ้าไม่ชอบ3ตัวนี้ก็รอดูสูตรอื่นนะครับ ย้ำว่าตัวเลขวิ่งล่างตัวเดียวมันมีครบทุกตัวนะครับตั้งแต่0ถึง9มีหมดนะครับ อยู่ที่ใครจะเลือกสูตรไหนนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเลือกถูก สุดท้ายก็ต้องไปรอดูในวันที่1ธันวาคมนะครับถึงจะรู้คำตอบว่าจะเข้าหรือจะไม่เข้านะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครชอบเลขไหนนะครับ091นะครับ ผมชอบอยู่ตัวหนึ่งนะครับมันน่าจะมีแต่ตัวหนึ่งในนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ